สวัสดีค่ะ weekly report ในส่วนของงานเลขาประจำสัปดาห์นี้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อาอย่างแรกเลยนะคะเรื่องรายการโอนจ่ายนะคะครบค่ะต่อภาษีวีโต้เรียบร้อยแล้วนะคะลงประกาศเพิ่มขายขายเรือเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ซื้อ เอ เจ Music Box เพิ่มสองเครื่องเรียบร้อยค่ะ อ่า Herbalife นะคะโปรตีนมิกได้ของเรียบร้อยแล้วค่ะรสวานิลาสองกระปุก นะคะแล้วก็เรื่องประสานงานกับ ปีเตอร์เรื่องส่งบุหรี่นะคะอันนี้คือการทดสอบระบบของไปรษณีย์นะคะว่าบุหรี่ ส่งทางไปรษณีย์ได้ไหมอันนี้จุนส่งรายละเอียดไปผ่านทางอีเมลแล้วนะคะเรื่องว่าส่งได้ไหมอันนี้จุนก็ เอาข้อมูลเอาอะไรแนบไปด้วยนะคะว่า เราจะทดสอบหรือทดลองหรือเปล่านะคะแต่ว่าในในเบื้องต้นเนี่ยที่ทางปีเตอร์ได้ไปสอบถามกับทางไปรษณีย์นะคะก็คือ เราไม่สามารถส่งบุหรี่ทางไปรษณีย์ได้ถ้าส่งตรงๆนะคะหมายถึงว่าไปแพ็คไปอะไรแล้วถามไปบอกว่าจะส่งบุหรี่อะไรเงี้ยจุนว่าก็คงจะไม่ได้แต่ว่าถ้าเราแพ็คหรือหีบห่อดีๆ แล้วก็ไม่ได้แจ้งว่าเราจะส่งอะไรเงี้ยค่ะก็คือ อ่าเสี่ยงการสแกนนะคะว่าจะผ่านไหมเพราะเราไม่แน่ใจว่าการสแกนของของไปรษณีย์เนี่ยจะสแกนในลักษณะที่สามารถมองเห็นหรือว่าแกะดูหรือว่าสุ่มสุ่มสุ่มตรวจหรือสุ่มอะไรเงี้ยค่ะถ้าทดลองก็น่าจะเป็นเป็นแบบว่าเป็นการแพ็คบรรจุดีๆอะค่ะแต่ว่าไม่แน่ไม่แน่ใจว่า จะจะอะไรยังไงแต่ว่าถ้าถามตรงๆว่า ส่งผ่านทางไปรษณีย์ได้ไหมไม่ค่ะแต่ว่าจุนก็แอบเห็นเว็บพวกที่ขายขายบุหรี่นะคะที่ไปรษณีย์เขาก็ส่งทางไปรษณีย์นะคะแต่ว่าจุนว่าน่าจะอยู่ที่การบรรจุหีบห่อ ดีๆมากกว่าค่ะตรงนี้อันนี้ก็รอพี่ก๊อฟว่าจะให้ทดลองส่งไหมหรือว่าอะไรยังไงนะคะอันนี้รอคำตอบจากพี่ก๊อฟแล้วก็เรื่องเช็คราคาตั๋วเครื่องบินไปชิคาโกให้พี่ก๊อฟนะคะราคาโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นแปดพัน ซึ่งเช็คแล้วไม่ใช่ค่ะราคาเป็นสองเท่าคือ สามหมื่นหกพัน นะคะอันนี้คือราคาเด็กโปรโมชั่นก็ไม่ลดนะคะไม่มีห้าสิบไม่มีเจ็ดสิบห้าค่ะ สามหมื่นหกพัน แต่ว่าราคา สามหมื่นหกพัน เต็มแล้วนะคะเสนอมาประมาณ สี่หมื่นสองพัน ค่ะถ้าจะเดินทางแล้วก็เรื่องหาตัวอย่างแบบสอบถามด้านการตลาดจูนส่งไปให้แล้วถ้าพี่ก๊อฟต้องการเพิ่มเติมเดี๋ยวจูนหาเพิ่มให้นะคะหาแคตตาล็อก Friday วันนี้ไม่ทันนะคะพี่ก๊อฟเดี๋ยวถ้ายังไงวันจันทร์จูนจะหามาให้สำหรับ weekly report ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้เหี้ย แคตตาล็อกไฟเดย์